กดเองอยู่นะ นี่ <laughs> ป้าเป็นจกายโทรมาบอกว่าจะรอดู
มาอย่างหนู รอคนดูก่อน
กินอีกแล้ว เอาแยะ
วันนี้รู้สึกตัว
เป็นพันแล้วมั้ง
มามาแล้วสั่งมาดู
บักดูคิดดูพี่ก้องดิพี่ก้องกินไป ห้าห้าหลายกระปุกแล้วนะ
อืม
ขาดทุน
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
แม่เปิ้ลขาดทุน
เริ่มมาแล้ว นั่นมาเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
วันนี้น้องก็มาไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ
นี่ใส่ชุดอะไรมาลูก
ใส่ชุดนักเรียนก็
ยืนให้ดูยืนหน่อย
อืม
เป็นไงตอบดูดิว่าหนูสวยไหมคะ
มาสวยไหมคะ
หนูจะเปิดเทอมแล้วค่ะ
ไม่ใช่เปิดเทอมแล้วค่ะ
ไหนมีคนมาดูเยอะยังโอ้ยอ่านคอมเมนต์ให้น้องด้วยลูก
โอ้ยชุดนักเรียนใหม่
ขอบคุณค่ะ
โอ้
แม่รับโทรศัพท์ก่อน
คิดถึงจังเลยค่ะน้องข้าวหอม
น้องก็คิดถึง
หนูก็คิดถึง
หนูคิดถึงใครคะ
หนูคิดถึงป้ามันจะ
เอฟซีใช่ไหม
เอา
อืม
คิดว่าแต่ใครดู จะไปโรงเรียนแล้วเหรอคะน้องข้าว เอาแล้วหนูทำไมหนูทำเสียงงั้นล่ะคะ
อ๋อ ทำเสียงดีเดี๋ยวเจ็บคอ
อย่าเพิ่งตื่นนอนค่ะ
หนูเพิ่งตื่นนอนเหรอคะ
เรื่องบทเพลง เป็นไงนั่นน่ะคน คน
เปิดเพลงเหรอ
คน
ไม่คุยกับคนดูก่อนเหรอ
คุณครูประจำชั้นหนูชื่อว่าอะไรคะ
คุณครู
บิวตี้ค่ะ
คุณครูบิวตี้ค่ะ
อืม
คุณครูบิวตี้ คุณครูบิวตี้
หนูไปโรงเรียนมาเหรอคะ
ตีตีตี
วันนี้หนูไปโรงเรียนมาหนูไปทำอะไรคะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนไปทำอะไรลูก ไปรับนมไงลูก
ไปรับนม
เอาการบ้านไปส่งใช่ไหมคะ
ไปรับนมโรงเรียน
แล้วก็เอาการบ้านไปส่งด้วยใช่ไหมลูก
เอาการบ้านไปส่งด้วย
เดี๋ยวแม่เอาการบ้านให้ดู
แล้วก็เขาเขาเอา นมโรงเรียนมาเป็นแพ็คเลยค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะนมโรงเรียน
อร่อยค่ะหนูกินทั้งปีเลยค่ะ
หนูเพิ่งได้มาวันนี้นะคะ <laughs> โอ้ดีเจไม่ทำงานเลยดีเจไม่เปิดเพลงเลย
อ้าวดีเจนะปาเปิดเพลงหน่อย
พี่ก้องพี่ก้องดีเจพี่ก้อง
มาแล้วมาแล้ว ใส่ชุดนักเรียนเต้นเลยเหรอคะ
ไปนักเรียนเต้นนั่นเหรอ นักอวดการบ้านคนดูดิ
บวชการบ้านก่อนสิลูก อ่ะ
นี่ค่ะสีมือน้องข้าวอ่ะหน้าแดง
นี่ค่ะ การบ้าน
หน้าแดง
หนูไปรับการบ้านมา
อ่า ท่านนั้นผู้ชมบอกว่าเออเอา